พลิกโผอันดับรถกระบะที่ดีที่สุดคือคันนี้ เมื่อพูดถึงรถกระบะระดับหนึ่งตัน ในแง่มุมประเด็นต่างๆ เชื่อว่ามันก็คงมีการแตกกันหลายเสียงกันหลายฝ่ายพอสมควร เนื่องจากตลาดรถกระบะเป็นตลาดที่มีความหลากหลายของกลุ่มลูกค้า รสนิยม และแบรนด์กันพอสมควร บางกลุ่มอาจมองว่ารถกระบะที่ตนเองใช้อยู่ มันดีที่สุด ดีกว่าคนอื่นแล้ว ซึ่งบ่อยครั้งมันอาจกลายเป็นสงครามฟาดฟันระหว่างแบรนด์กันไปได้ และค่ายที่มีการฟาดฟันหนักที่สุดก็คงไม่หนีค่าย โตโยต้า และ อีซูซุ เนื่องจากเป็นสองค่ายใหญ่ที่มียอดขายรถกระบะสูงที่สุดในประเทศไทย รองลงมาที่สามารถเก็บเกี่ยวส่วนแบ่งทางการตลาดได้เรื่อยๆ อยู่เบอร์สาม ก็คือ Ford Ranger ซึ่งรถรุ่นนี้ก็ประสบความสำเร็จในตลาดโลกด้วยเช่นกันครับ แต่การที่เราจะไปตัดสินว่ารถกระบะคันไหนดีที่สุด ดีที่สุดในโลก หรือดีที่สุดในจักรวาล ในยมโลก ก็คงให้ยมบาล เออ ไม่ใช่สิ ต้องให้ผู้คนและองค์กรบางอย่างช่วยตัดสินว่ารถกระบะรุ่นไหนดีที่สุด แต่ไม่ว่าใครจะตัดสินอะไรก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้านั้นประทับใจกับรถกระบะที่ตนเองซื้อหรือเปล่านะครับ แต่คราวนี้มันก็มีผลโหวตว่ารถกระบะที่ดีที่สุดคือคันไหน ซึ่งการจัดอันดับนี้มาจากเว็บไซต์ Autocar แห่งประเทศอังกฤษ เป็นการจัดอันดับรถกระบะ สิบ อันดับที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษ โดยทีมบรรณาธิการนิตยสาร เหตุผลที่พวกเขาจัดอันดับอย่างจริงจัง ก็เพราะว่ายอดขายตลาดรถกระบะในอังกฤษมันเติบโตอย่างหนัก และกลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนอกเหนือจากรถ เอส ยู วี เพราะเขาบอกว่ารถกระบะยุคใหม่เนี่ยมันใช้งานได้ดีพอกับ เอส ยู วี ยุคใหม่เลย ไม่ว่าจะเป็นความหรูหราที่อัปเกรดขึ้น หรือการขับขี่ที่ดีไม่แพ้กันเลยล่ะ และที่สำคัญผู้ใช้รถกระบะอุ่นใจได้ด้วยว่าค่าภาษีต่างๆอะไรเนี่ยก็ถูกกว่ารถเก๋งพอสมควรเลย ถึงแม้ว่าปี สองพันยี่สิบ จะเป็นปีโควิดเล่นงาน แต่ทว่าตลาดรถกระบะของที่นั่นก็ยังพอไปได้อยู่ครับ และนี่คือ สิบ อันดับของรถกระบะที่ดีที่สุด โดยเริ่มจากเบอร์ สิบ และเพื่อความรวดเร็ว ถ้ารถรุ่นใดไม่มีความสำคัญกับตลาดเมืองไทย เราจะไม่เจาะลึกรายละเอียดของรถรุ่นนั้นให้เสียเวลา และบอกไว้ก่อนเลยว่าเบอร์ สิบ ถึง หก นี้เป็นรถที่ยังไม่ได้จำหน่ายในอังกฤษ แต่เป็นรถที่มีสเปคและราคาที่น่าสนใจ อันดับที่ สิบ Tesla Cybertruck อันดับที่ เก้า Rivian อาร์ วัน ที อันดับที่ แปด Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Lightning และ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor อันดับที่ เจ็ด Jeep Gladiator อันดับที่ หก Ineos Grenadier Pickup อันดับที่ ห้า เป็นรถที่ขายในไทยด้วยเช่นกัน Mitsubishi แอล สองร้อย หรือ Triton ในเมืองไทย ทางต้นฉบับเขาระบุว่า อีกไม่นานเนี่ย Mitsubishi ในอังกฤษจะยกเลิกการจำหน่ายรถยนต์ในที่นั่น และจะคงเหลือไว้เฉพาะบริการหลังการขายในอังกฤษเท่านั้น Triton ที่นั่นจะติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แรงม้า มีตัวเลือกรุ่นย่อยที่หลากหลายในแต่ละตัวถัง ทางออโต้คาร์อังกฤษให้คำวิจารณ์ Triton ไว้ว่า มันเป็นรถที่มีตำแหน่งท่าการขับขี่ที่แปลกๆซี่หน่อย ห้องโดยสารก็ค่อนข้างคับแคบพอสมควร การตอบสนองของพวงมาลัยช้าและไม่ทันใจ เครื่องยนต์ดีเซลส่งเสียงดังไปหน่อย แต่ทว่ามันก็เป็นรถที่ให้ความมั่นใจได้ในสมรรถนะการบุกตะลุย มีดีไซน์ภายนอกดึงดูดใจทันสมัย มีความสามารถในการลากจูงและบรรทุก เครื่องยนต์นั้นก็มีประสิทธิภาพที่ดีและประหยัดน้ำมันอีกด้วย อันดับที่สี่ ซังยองมัสโซกระบะ อันดับที่สาม Isuzu D-Max โฉมใหม่ Isuzu เป็นแบรนด์เนมที่มีชื่อเสียงในอังกฤษว่าเป็นผู้สร้างรถกระบะและรถบรรทุกที่ดี และเพิ่งเปิดตัว D-Max รุ่นใหม่ไม่นานมานี้ ในบทความเองก็คาดว่าการออกจากตลาดของ Benz X-Class และ Volkswagen Amarok ก็น่าจะทำให้ D-Max สามารถทำตลาดและกินส่วนแบ่งทางการตลาดได้ถนัดถนีมากยิ่งขึ้น โดย D-Max โฉมใหม่จะยังคงยืนพื้นการจำหน่ายรุ่นตัวถังกระบะแบบเปลือยแชสซีอยู่ เพื่อตอบสนองต่อเกษตรกรรมและกลุ่มใช้อุตสาหกรรมหนักในอังกฤษ และมีตัวถัง Single Cab และ Double Cab ให้เลือก เพียงแต่ยกเลิกตัวถัง Space Cab ตอนครึ่ง เพราะยอดจำหน่ายของตัวถังแบบนี้ในอังกฤษไม่ดีเอาซะเลย เขาบอกว่าดีไซน์ภายในของ D-Max ตัวใหม่ดูดีกว่าที่เคยเป็นมา ผ่านมาตรฐานทดสอบความปลอดภัย ห้า ดาวจาก Euro เอ็น แคป การขับขี่บนทาง On-Road ก็ทำได้ดีกว่ารุ่นเดิมพอสมควร แต่ยังรองรับการขับขี่บนทาง Off-Road ได้ดีเหมือนเฉกเช่นเคย แต่มีจุดด้อยบางอย่างที่ด้อยกว่าคู่แข่ง นั่นก็คือเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตร ที่แม้ว่าเงียบสงบลง แต่เครื่องยนต์ให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบสอง แรงม้านี้ ก็ดูเหมือนว่าจะเร่งไม่ทันเท้าเท่าไหร่นัก ทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ สิบสาม วินาที ไม่ว่าจะขับรุ่นเกียร์ออโต้ หก จังหวะ หรือว่าเกียร์ธรรมดา แต่เชื่อว่าลูกค้าคงไม่บ่นเรื่องรถอืดแน่นอน เพราะว่าราคา D-Max นั้นน่าสนใจกว่า Toyota Hilux ในอังกฤษอยู่ดี อันดับที่สอง Ford Ranger เจ้า Ranger คือรถกระบะที่ขายดีที่สุดในยุโรป เหตุผลง่ายๆเลยก็คือ มันเป็นรถที่มีขุมพลังแรงหลากหลายให้เลือก และเป็นรถที่ขับขี่ใกล้เคียงกับรถเก๋งมากที่สุด และเป็นรถที่คุ้มค่าพอสมควร ที่นั่นเขาติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลัง สองร้อยสิบ แรงม้า ข้อติแรกเลยก็คือ มีวัสดุภายในให้เลือกไม่หลากหลายมากนัก แต่มีตำแหน่งการนั่งขับขี่ที่สะดวกสบาย การจัดวางอุปกรณ์กลไกที่เหมาะสม การขับขี่บนทางออนโรดทำได้อย่างน่าประทับใจ จัดวางสมดุลน้ำหนักตัวรถ และการควบคุมตัวรถได้ดี นอกจากนี้ยังมี Ranger Raptor จำหน่ายให้เลือกด้วย มันก็เป็นอะไรที่ตอบสนองนี้การขับขี่แบบโหดๆได้ ถึงแม้ว่าราคาที่นั่นก็ถือว่าแพงพอสมควรเลยล่ะ อย่างไรก็ตาม Ford Ranger ก็กลายเป็นมาตรฐานของรถกระบะที่หลายค่ายควรเดินตามครับ อันดับที่หนึ่ง ออโต้คาร์ลงความเห็นว่า Toyota Hilux เนี่ยแหละเป็นตัวเลือกรถกระบะที่ดีที่สุดของพวกเขา โดยให้เหตุผลว่าการขับขี่กระบะ Toyota นั้นสะดวกสบาย มีการตกแต่งภายในห้องโดยสารอย่างดี มีการขัดเกลาปรับปรุงจนน่าใช้กว่ารถกระบะบางค่ายอีกด้วย การบังคับควบคุมและการขับขี่ทำได้อย่างน่าเชื่อถือ ขับขี่ได้อย่างคล่องแคล่ว แม้ว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องหลบช้าง หรือขับขี่บนถนนแคบๆ อย่างไรก็ตาม Hilux เวอร์ชันปรับปรุงใหม่ของอังกฤษ มีการปรับปรุงการขับขี่ และการบังคับควบคุมที่ดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง และมีการเพิ่มสเปคและเกรดย่อยที่น่าสนใจ ที่นั่นมีเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แรงม้า และดีเซล สองจุดแปด ลิตร สองร้อยหนึ่ง แรงม้าให้เลือก ซึ่งทางบทความนี้เขาเคลมว่าเครื่องตัวนี้รองรับการบรรทุกหนักได้ดีกว่าคู่แข่งส่วนใหญ่เสียด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตาม การเปรียบเทียบเป็นการเปรียบเทียบในเชิงมุมมองของนักขับขี่ในท้องถิ่นประเทศอังกฤษ ซึ่งมีแนวโน้มว่าสเปคช่วงล่างของรถบางรุ่นในไทยและอังกฤษอาจจะมีความแตกต่างกันในรายละเอียดอยู่บ้าง การเปรียบเทียบครั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลวินิจของผู้ฟังอีกทีนึงนะครับ เพื่อนๆคิดว่ารถกระบะที่ดีที่สุดของตัวเองนั้นคืออะไรเซาเสียงพิมพ์มาด้านล่างเลยนะครับ อยากฟังความเห็นเต็มทอยแล้ว หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ